สวัสดีค่ะ ฉันนางสาว Warissara Matphon รหัสนิสิตหกเจ็ดสามหกห้าสี่แปดห้าค่ะ วันนี้ฉันจะมาทำ homework ห้าข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยเป็นการกู้เงินนะคะ ต้องการกู้เงินมาเพื่อผ่อนบ้าน จากธนาคารจำนวน สี่ล้านห้าแสนบาท อัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ต่อปี ผ่อน สิบหก ปี ข้อ A อยากรู้ว่าต้องผ่อนส่งเดือนละกี่บาท หมายเหตุนะคะครูเขาบอกว่าให้ใช้ฟังก์ชัน พี เอ็ม ที แล้วก็ผ่อนทุกสิ้นเดือนเท่ากับผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วค่อยชำระงวดแรกนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าฟังก์ชัน พี เอ็ม ที คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันใช้สำหรับการคำนวณค่าชำระเงินรายงวดแบบทบต้นนะคะ โดยสูตรเนี่ยมันจะเป็นการที่เอาเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยสะสมก่อนหน้า เราก็จะไปใช้ Excel ในการหาคำตอบกันเลยนะคะ อัตราดอกเบี้ยก็คือ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ระยะเวลาชำระก็ สิบหก ปีนะคะ เปลี่ยนเป็นเดือนดีกว่า ห้าร้อยเก้าสิบสอง เดือน จำนวนเงินกู้ก็ สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจะหาคำตอบ เราก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน พี เอ็ม ที นะคะ แล้วก็เริ่มจากอัตราดอกเบี้ยค่ะ หาร สิบสอง แล้วเราก็คลิกระยะเวลาชำระ คลิกจำนวนเงินกู้นะคะ ที่เราเปลี่ยนเป็นเดือนเพราะว่ามันเป็นการชำระต่อเดือนนะคะ เราต้องเปลี่ยนจากระยะเวลาชำระเป็นปีเป็นเดือนเนาะ ก็จะได้ค่ามาแล้วนะคะ ได้ค่าลบ สามหมื่นสี่พัน มา ก็คือเป็นค่าที่เราต้องจ่ายออกไปนะคะ ก็เลยเป็นค่าลบ ถ้าอยากได้ค่าบวกก็สามารถเพิ่มลบตรงนี้ได้ แต่ว่าเอาเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็เขาอยากรู้อีกนะคะว่า ถ้าต้องการจะผ่อนส่งให้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน เพราะว่าตอน สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เพราะตอนนี้มันคือ สามหมื่นสี่พัน เลย เราก็จะใช้เป็นคำสั่ง go seek นะ ถ้าเราอยากให้ตรงนี้เป็นลบ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะคะ เราจะต้อง เราจะให้เปลี่ยนเซลล์ไหน ถ้าเกิดจะแก้เซลล์นี้นะคะ เราจะให้เปลี่ยนเซลล์นี้ ว่าเราอยากรู้ว่าจะต้องส่งกี่ปีกี่เดือนนะคะ โอ้ เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ มันจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็เป็น เป็น value สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วก็ changing เซลล์นี้นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นนี่เลยชำระตรงกับที่โจทย์ต้องการ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยไป สามร้อยสิบแปด เดือนนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันประมาณกี่ปีก็ลองเอาไปหาดู ได้มานะคะก็ ก็เราลืมไปนะคะว่าเราควรจะ เอาตรงนี้มาคิดเลยดีกว่า มันก็จะได้เป็น ยี่สิบหก ปีกับเศษๆนะคะ ซึ่งที่อยากรู้ว่ามันกี่เดือนเนี่ยก็คือเอา ยี่สิบหกคูณสิบสองนะคะ จะได้สามร้อยสิบสอง ลบมันเนี่ยมันก็จะเหลืออีกประมาณ เจ็ดจุดกว่าๆนะคะ แล้วก็เอาเจ็ดเนี่ยไปแปลงไปคืออีกเจ็ดเดือนนั่นแหละนะคะ ก็คือเป็น ยี่สิบหก ปีกับอีกเจ็ดเดือนนะคะ ก็เอามาตอบตรงช่องนี้ก็คำตอบถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ